สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแกงส้มมะละกอไข่ปลาเป็นไข่ปลาดุกแน่นๆจุกๆมะละกอหวานๆกันนะคะ ค่ะก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะมะละกอที่เราเลือกมาแกงส้มให้เลือกมะละกอที่มีแต้มเหลืองๆแบบนี้มะละกอที่มีแต้มเหลืองๆแบบนี้เวลานำมาแกงส้มหรือทำส้มตำจะอร่อยมากๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นไข่ปลาดุก วันนี้ไปทันปกติจะไปไม่ทันของลูกค้าทางร้านเขานะคะ ไข่ปลาดุกมีน้อยแล้วก็จะหมดก่อน แต่วันนี้เผอิญไปทันเหมามาหมดเลยค่ะโลกว่าๆไข่ปลาดุกฝักใหญ่ๆเป็นปลาดุกน้ำจืดนะคะ มาค่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาปอกมะละกอกันก่อน เนี่ยค่ะเขาจะสีเหลืองๆข้างในอันเนี้ยเขาจะเริ่มสุกแต่ว่าไม่ถึงกับสุกเนื้อเขายังแข็งอยู่นะคะ แบบนี้เอามาแกงส้มอร่อยมากๆเลยค่ะ หรือถ้าจะเป็นส้มตำไทยใช้มะละกอแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะนี่เดี๋ยวเราก็ทำการปอกเปลือกจ้า จากนั้นค่ะเราก็นี่หั่นเป็นชิ้นๆแบบในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ชิ้นหนาๆใหญ่ๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลาสุกแล้วเขาจะหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าข้างในเนี่ยมันนิ่มไปเราก็ไม่เอานะ แต่ว่าแบบนี้เห็นสีแดงๆข้างในเขายังไม่นิ่มนะคะ ยังแข็งอยู่เลยค่ะเนี่ยค่ะ เรียบร้อยจ้า ล้างน้ำทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ แล้วนี่ไข่ปลาดุกก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวแกงกันเลยเนาะใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อนะคะแล้วก็จะเป็นพริกแกงส้มค่ะตอนที่เราใส่พริกแกงส้มลงไปเนี่ยเดี๋ยวก็ใช้ทัพพีบีบีนิดนึงนะคะ ใส่กะปิลงไป1ช้อนค่ะเราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการเคี่ยวน้ำแกงส้มค่ะ เนี่ยค่ะเราจะเคี่ยวให้ได้สัก ประมาณ 20-30 นาทีให้น้ำแกงส้มเขางวดค่ะ อันนี้ข้ามมาให้ดูเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะน้ำแกงส้มเขางวดดีแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็ใส่ไข่ปลาดุกลงไปได้เลยฝักใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องทำการหั่นเนาะ ใส่ลงไปได้เลยจ้า แล้วก็มะละกอใส่ไปพร้อมกันได้เลยนะคะไข่ปลาดุกกับมะละกอค่ะเราใส่ไปแล้วอย่าพึ่งคนเด็ดขาดจ้าถ้าคนมันจะทำให้คาวนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เขาเดือดเนี่ยเราก็มาปรุงรสชาติกันค่ะ ปรุงรสชาติก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ จากนั้นค่ะส้มมะขามเปียกใส่ลงไป โปะหนึ่งก้อนหนึ่งได้เลยจ้า เดี๋ยวเราก็เอาออกมาบี้น้ำเนาะ รสชาติเนี่ยเราปรับเพิ่มให้ได้ตามชอบ ขาดเหลือเราเพิ่มได้ชอบรสชาติแบบไหนก็เพิ่มเติมเอานะคะ นี่ไข่ปลาเน้นๆเลย เดี๋ยวเรารอให้ส้มมะขามเปียกเนี่ยเขานิ่มสักนิดนึงก่อนเนาะ แค่เลยว่าส้มมะขามเปียกเนี่ยน่าจะนิ่มดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักส้มมะขามเปียกออกมาคั้นน้ำข้างนอกได้เลย น้ำเราก็ใช้น้ำแกงส้มนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ส้มมะขามเปียกเนี่ยถ้าต้มแบบนี้แล้วเวลาเอาทัพพีบี้บี้กดๆเนี่ยน้ำเขาก็จะออกแล้วนะคะ ใส่น้ำส้มมะขามเปียกลงไปจ้า แกงส้มอันนี้ต้องเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ รสชาติความหวานมาจากมะละกอที่ใกล้สุกแล้วก็น้ำตาลที่เราใส่ไปนะ อร่อยมากๆเลยค่ะไข่ปลาเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ น่ากินไหมคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วย สวัสดีค่ะ